วันนี้ผมกิตชัยนิพขันธ์ครับหรือแหวนกูปรีนะฮะ วันนี้จะมา แนะนำการดื่ม กาแฟนะครับสำหรับท่านที่มี มีมีเป็นโรคเบาหวานนะครับเป็นโรคเบาหวานแล้วก็ มีความดันบ้างความอ้วนบ้างนะครับเป็น ที่ไม่ต้องใช้น้ำตาลนะครับไม่ใช่ครีมนะครับแล้วก็มีสมุนไพร เอาแนะนำก่อนนะครับคือกาแฟนะฮะกาแฟทั่วๆไปเรานะครับ แล้วก็ มีความหวานจากน้ำตาลน้ำตาลนี่คือน้ำตาลจากน้ำผึ้งนะฮะเราใช้น้ำตาลจากน้ำผึ้งแทนนะครับแล้วก็มี ผงพะโล้นะฮะซึ่งมีอบเชย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีข่า ห้าเปอร์เซ็นต์ มีโป๊ยกั๊ก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีกระวาน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณสมบัติครบถ้วนอยู่ในผงตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงนี้นะครับ ซึ่งประโยชน์มากมายนะครับหลายท่านอาจจะไปศึกษาดูนะครับนะครับเริ่มกระบวนการนะครับเราเริ่มต้นจาก การนำกาแฟ ให้รสชาติดีๆนะฮะ ก็เพียงง่ายๆหนึ่งช้อนชาพูนๆนะพูนๆนะครับ นะครับ อ่าเราเติมน้ำ หรือท่านต้องการให้เข้มข้นหน่อยนะครับสำหรับของกาแฟก็ ประมาณประมาณนี้นะฮะอ่าเราก็ได้คุณค่าจากน้ำผึ้งนะฮะน้ำผึ้ง ประมาณสักเนี้ยนะฮะ รสชาติจะเยี่ยมมากนะครับ น้ำเราควรจะเป็นน้ำอุ่นนะครับแทนนะครับไม่ใช่น้ำร้อนนะครับเป็นน้ำอุ่นเพื่อให้คุณค่า ของสมุนไพรน้ำผึ้งนะฮะน้ำผึ้งอาจจะ ละลายยากหน่อยเราก็ต้องคน ให้แตกนะฮะดูที่ คนให้แตกนะครับ อ่าโอเคน้ำผึ้งที่ ช้อนเราเริ่มละลายหมดแล้วนะครับต่อไปก็คือเราเติมสมุนไพรนะครับ คือผง พะโล้นั่นเองนะครับซึ่งผงพะโล้นี่มีคุณค่า ทางสมุนไพรมากไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมเยอะนะเติมประมาณนี้คือ วันละนิดหน่อยนะฮะเราทำทุกวันแต่วันละนิดนะครับ เป็นประโยชน์นะครับถ้าทำมากๆใส่มากๆก็จะเป็นพิษนะฮะ เราใส่น้อยๆใส่ทุกวันแต่วันละน้อยนะครับ พวกนี้ไม่เก็บสะสมในร่างกายนะฮะ ก็เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว ลองมาดู กาแฟนะครับ ถ้าท่านต้องการแบบเข้มข้นหน่อยก็ใส่กาแฟเยอะหน่อยนะครับแต่ว่า ผงพะโล้ไม่ต้องใส่เยอะนะฮะเพราะว่า จะทำให้กลิ่น หนักไปทาง นี่นะฮะทางผงพะโล้แต่ว่าเราใส่เพื่อให้เป็นยานะครับแค่นั้นดู ครับรสชาติมีฟองด้วยนะฮะน่าทานมากนะครับหอมกาแฟนะครับ โอเคครับขอบคุณครับถ้า ยังไงก็เป็นกำลังใจพวกเรานะครับพลังบุญนะครับ ถ้าเป็นกำลังใจก็ก็กดเข้าสุดท้ายนะครับขอบคุณมากกันแล้วกันนะครับเจอคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับขอบคุณครับ